จะให้ ข้อธรรมอีกข้อหนึ่ง สังเกตไหม ที่เรามี ปัญหา คับแค้นใจบาดหมางกัน หรือเรียกว่าปฏิฆะกันนะ มันมาจากสาเหตุใหญ่แค่ สองสาเหตุเท่านั้นแหละ สาเหตุแรก หลังจากที่เราวางปฏิฆะที่เราสอนกันมาที่เดินปัญญา เราก็จะเห็นว่า ทุกคนนะเขามีกรรมเป็นของของตนคือร่างกายเขาเป็นธาตุสี่ เขากำลังมีทุกขเวทนา ทางกายหรือทางใจไม่รู้ละเขาทุกขเวทนาเขาก็เลยหงุดหงิดกับเรื่องของเขา แต่การหงุดหงิดของเขามัน มาเจอสายตาเราเข้า เราก็นึกว่าเขามาหงุดหงิดใส่เรา พอเราเข้าใจแล้วเข้าใจตามความเป็นจริงแล้ว เราก็ส่งใจช่วย เรื่องนี้ก็จะหายไปจากใจเห็นนะ นี่สาเหตุที่หนึ่ง สาเหตุที่สอง ก็คือ พระพุทธองค์บอกว่าทุกคนมีกรรมเป็นของของตน ถ้าเราไม่ปล่อยให้ แต่ละคนนั้น เมื่อมีกรรมพระพุทธองค์ไปรับกรรมแทนไม่ได้ สมมุติว่า เราเห็นการกระทำของใครคนใดคนหนึ่ง แล้วเราก็ออกไปบอกไม่ถูก นั่นคือ เราออกไปตัดสินเขาแล้ว เมื่อเราออกไปตัดสินเขาปฏิฆะก็จะเกิด เพราะเขายังไม่ได้อาราธนาบอกเราเลยว่ามีอะไรก็โปรดสั่งสอนผมนะ ถ้ายังไม่อาราธนาก็พระพุทธองค์บอกแล้วท่านยังทำไม่ได้เลย เข้าใจไหมเนี่ย ท่านจะไปสอนคนที่ยังไม่อาราธนาสอนไม่ได้นะ เห็นไหมดูเอาเนี่ยเอาที่ขนาดพระพุทธเจ้ายังทำไม่ได้เลยแล้วคุณเก่งขนาดไหนจะไปสอนเขา เนี่ยมันเลยมี3 นิ้ว4 นิ้วตอนนี้ ก็อยากจะไปชี้ถูกชี้ผิดเขา พระพุทธองค์มองให้เห็นว่าการกระทำของทุกๆคนเนี่ยถ้าเขาทำผิดทำนองคองธรรมจากที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ ความเสื่อมก็เกิดกับเขาเองจริงไหม ไม่ต้องเราไม่ต้องไปชี้เราก็นี้ผิด อันนั้นต้องแก้ไม่ต้อง กรรมมันเกิดขึ้นเขาสร้างกรรมไม่ดีกรรมไม่ดีก็ตอบแก่เขา ถ้าเขาสร้างกรรมดี ความรุ่งเรืองผ่องใสก็เกิดแก่เขาเราก็ มองแล้วก็ ไม่ต้องมองเลยก็มันเป็นเรื่องกรรมของเขา กับบุคคลที่สาม เป็นเรื่องกรรม ให้มองให้เห็น ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็เลยไม่ไปสนใจธุระของใคร เราก็แค่มองรู้การกระทำแล้วเราก็เฉย เพราะเขายังไม่ได้อาราธนาให้เราไปสั่งสอนเขา ไม่งั้นเราจะถูก ฟาดปากกลับมา พอเข้าใจนะ เป็นแบบนี้สังคมตอนนี้มันเป็นแบบนี้หมดถ้าเขายังไม่อาราธนาหรือไม่มาขอให้เราเป็นผู้ชี้แนะอย่า ก็เพียงแต่มองยิ้มยิ้ม กำลังสร้างกรรมดีหนอกำลังสร้างกรรมไม่ดีหนอก็แค่นั้น เราก็ดูเฉยๆ ผลแห่งกรรมก็ตอบรับกับเขาเอง ถ้าเรา ครองตัวแบบนี้เราจะไม่มีปฏิฆะกับใครรอบด้าน จะไม่มีคุณชอบคนนู้นไม่ชอบคนนี้ก็จะไม่มี นะให้เอาหลักการอันนี้ที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้คือ ไม่ต้องออกไป เป็นผู้จัดการ ที่พระองค์บอกว่า เขายังไม่ได้อาราธนาก็ไปสอนไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ ท่านบอก ท่านทำไม่ได้ เห็นไหมนะเอาหลักใหญ่ๆที่พระพุทธองค์ทรง วางไว้เนี่ยเอามาใช้ในใจเราในการ ประพฤติปฏิบัติและเราจะเป็นที่รักกับคนทุกๆคนรอบด้าน นะ เอาธรรมะสั้นๆก็เป็นแบบนี้ นิมนต์หลวงตา
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิทังตุหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโยวิวัช
ชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง
พลังภวตุสัพ
พมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต